ตกปลาทุกท่านเนาะครับที่มีใจรักในการที่เคยตกมาหลายๆเทื่อเนาะครับกะ การบ่ต้องใส่มือนี่ คือเก่านะครับเนาะสายสด สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านเนาะครับที่มีใจรักในการตกปลานะครับมื้อนี้กับพ่อกับผมคือเก่าครับผมนาโจนะครับในช่องโจพานอุดรมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสเนาะครับออกมา ไม้เดิมนะครับไม้เดิมที่เคยตกมาหลายๆเทื่อเนาะครับกะมื้อนี้ก็มาเทสใหม่เนาะครับกะมาติดตามรับชมกันเลยว่า มื้อนี้ผมสิมีผลงานบอลเนาะครับเนาะกับกบไม้เนาะครับของค่ายชัยชนะรัวครับผมนี่ครับ กบไม้ตัวนี้สีสันสวยงามครับผมการบ่ต้องใส่มื้อนี้ คือเก่านะครับเนาะสายสดไปเลย มื้อนี้ก็เอา เพื่อว่าเป็นการบ่ไลน์นะครับกะ ลุย เอา มันเบียดมันอยู่ห่างกันตัวนี้สงสัยต้องเดาไม่ซะแล้วไปครับไป นี่ ไม้เดิมครับผม ช่วงนี้หนาหนาวครับผม หนาหนาวก็ สั้นแน่ยังไงครับช่วงนี้ ไปลุยครับผม โอ้ โหดครับผม โอ้ ไม่ไม่เดียวเลย โอ้ไม่เดียวแล้วครับ อมมิด <laughs> นี่ครับไม่เดียวแล้วครับกะฝากผลงานของผมด้วยนะครับเนาะในช่องโจพานอุดรนะครับกับกบไม้นะครับ กบไม้ของไข่ชัยชนะรั่วครับผมนี่ครับว้า